นี้เรามาดูกันว่า คนใกล้ตัวของเรา ซึ่งเริ่มตีออกห่างจากเราแล้ว เขาคิดยังไงกับเราอยู่นะตอนนี้นะคะ ทำไมเขาถึงออกห่างจากเรานะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับเราอยู่ ตอนนี้คุณไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เขาอยู่สุขสบายดี เขาสร้างเนื้อสร้างตัวลงหลักปักฐาน ก่อร่างสร้างตัว ทำในสิ่งที่ตัวเขาเองเนี่ยเขากำลังทำอยู่ เขาการกินการอยู่เขาอุดมสมบูรณ์ค่ะ ตัวเราเองก็ทำใจให้สุขสบายทำใจให้เหมือนเขาเนี่ย การกินการอยู่การดื่มการเที่ยวเนี่ยก็ทำตามปกติของเรา เราอย่าไปกังวล เราสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะเหมือนกัน เราไม่ต้องไปกังวลเลยค่ะว่าเขาจะมามีปฏิกิริยาอะไรกับเรา ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจเราหรอกว่าเราจะเป็นยังไง เขาไม่ได้คิด เขาคิดดีค่ะ เขาไม่ใช่ว่าเขาคิดไม่ดีนะ เขาคิดดี เขาอยากให้เรา ก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะทำให้ตัวเองมีคุณค่าขึ้นมาทำให้ตัวเราเองมีคุณค่าขึ้นมา ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเขาหรอกค่ะ ทำของตัวเองนี่แหละให้ดีที่สุดก็พอ ขอให้โชคดีนะคะ